สวัสดีครับ ก็พบกับเฮียนะครับ และเกม Battle Camp นะครับ เป็นเกม น่ารักน่ารักนะครับ น่าจะเป็น เอ่อเขาว่าไง เป็นการต่อสู้กันนะครับ ระหว่าง monster น้อยน่ารักของเรานะครับ นะ <laughs> นี่คือเราอยู่ในยุคจูราสสิกหรือ โอ้ น่ารักทีเดียว ไปจัดการมันที อ้าว ลองให้คลิกเลยครับ Battle เฮ้ย จะสู้กับจูราสสิกเหรอ มันได้ไหมเนี่ย เอาสู้จริงด้วยเว้ยเฮ้ย อ๋อ เดี๋ยวเราก็จะมี monster นะครับ นี่ อ๋อ นี่ ให้ลากหินนะครับ monster เราก็จะมีอยู่ด้วยกัน สี่ห้าธาตุนะครับ ตอนนี้ที่เฮียเห็นนะครับ ก็จะมีเป็นไฟนะครับ ดิน ดิน ไฟ แล้วก็พืช โอ้ย แล้วก็น้ำแข็งนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นแสงนะครับ เนี่ยวิธีการเล่น แค่เห็นก็รู้แล้วใช่ไหมว่าเล่นยังไง โอ้ ง่ายๆนะครับ ก็คือเราอยากใช้ธาตุไหนยิงนะครับ เราก็แตกธาตุนั้นนะครับ ถ้าเลือดเราน้อย นี่เห็นไหม เขาก็สอนทันทีครับ เราก็สามารถจะฮิวได้ โอ้โห เล่นง่ายๆครับ น่ารักน่ารัก ว่าแล้วเราก็โชว์ skill เลย นี่ เอาน้ำแข็งไปกิน โอ้ย เอาอะไรดีบ้าง <laughs> ธาตุไม้ น่าจะมีการ เอ่อ เขาเรียกว่าไง แพ้ธาตุกันด้วยนะเกมนี้ เย้ ได้เมือกไฟมาหนึ่ง <laughs> ขอบใจเจ้ามากนะ สัตว์เจ้าบ้าไปแล้ว นี่ครับ เราก็สามารถเลือกเพศได้ครับ ก็เป็น วู้ บลาดน้อย มีคนตั้งชื่อแน่นอน อ่ะ ไม่มี อู้อู้อะไรเนี่ย แรไอเทมอะไร อู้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  อ่า ครับ มาแล้ว เริ่มเกมแล้ว Welcome to Battle Camp นี่ นี่คือสัตว์ของเราหรือ นี่ โคมาโคแมกมานะครับ เป็นธาตุไฟนะครับ มันจะมีตัวเท่ๆกว่านี้ไหมอ่ะ โอ้ นั่นก็คือสัตว์ของเรานั่นเอง บรอนทรีนะครับ มีอะไรเนี่ย มีแขวนเสื้อ โอ้ แต่งตัวดีด้วย โอ้ อ้าว คอสตูม แล้วไม่มี ไม่มีเสื้อผ้าเลย อ่ะ ดูเสื้อก่อน ว้าว นี่ครับ ใส่ได้เลยป่ะเนี่ย เปลี่ยนเลยแล้วกัน เป็นแนวไหนดี นี่ ขอเสื้อเขียวนะ เอ้ย แต่งได้เลย ไม่เสียกระตุงกระตัง กางเกงเขียวเหรอ ใช่ป่ะเนี่ย ไม่ใช่นะ โอ้ อ้าว นี่ ต้องจับจับหน่อย มีกางเกง อ๋อ กางเกงขาสั้น กางเกงขายาวนะครับ โอ้ <laughs> เกือบแตะ เกือบจี๊ดๆหน่อย นี่ เว้นตาด้วย ใส่ดีไหม ไม่ใส่ดีกว่า ถ้าไม่ใส่ทำยังไง อ่ะ กดซ้ำนะครับ คอสตูมนี้ ไม่มีช็อปให้เราเข้านะ ช่างมัน นี่เสร็จไปแล้วนะครับ มีการตั้งค่าทั่วไปนะครับ ต่อจากนั้นก็เอา นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่นี่นะครับ ก็เขายังล็อกแมปอยู่นะครับ แปลว่าเราจะต้องฟัดกับอีพวก นี้ให้หมดก่อนนะครับ ทำไมมีคนเล่นน้อย <laughs> ในว่าโหลดล้านคนวะ มันโกหกเราหรือเปล่า อุ้ยอุ้ย มีอีกัวน่าด้วย อีน่ากลัว ก็ได้ฟ้า เดี๋ยวลองเลเวลสองก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเจอเลเวลสองแล้วค่อยว่ากันก็ได้วะ ไอ้ โอ้ย แตกเป็นเครือ แตกเป็นเบือ โอ้โห เฮ้ย นี่ มันสามารถเลื่อนต่อไปได้ด้วยนะครับ เนี่ย โอ้โห โอ้โห monster เราคั่ง เอ้ย เฮียสนุกนะเนี่ย เกมนี้ ถ้าเกิดเราเจอบอสตัวใหญ่ๆเนี่ย เรานำมันด้วย เอ่อ เขาเรียกว่าไงอะ นำมันด้วย skill อะไร ได้ห้าสิบหิน โอ้ level up เลย จะแชร์ทำไมเนี่ย โอ้ incredible นี่ไงนี่อะไร ว่าแล้วครับ เราก็เจอตัวอ่อนมาเยอะแล้วครับ ตัวนี้น่าจะเก่ง ซาลาแมนเดอร์ไฟ เราจะมาเป็นของเราได้ไหม ดูปุ๊บ โอ้โหนึกว่ามันจะยิงแรงว่ะ นะทำงี้ได้ไหม เอ้ยหมุนได้ด้วย <laughs> นี่มัน ที โอ เอส นี่ นี่เป็น Tower of Severe นะครับ นี่นี่เราสามารถหมุนได้ด้วยครับ เนี่ย เป็นเกมที่ เฮียก็เคยเล่นมาก่อนนะครับ นี่เราหมุนนะครับ นี่เราก็จะได้คอมโบอลังการ โอ้ยแตกเป็นเบือขนาดนี้ไม่รอดแน่สไลเมนเดอร์ โอ้ยเฮียขอโทษ มาเลยครับ ใครหิวไข่นี่เกมนี้นี่ เย่ อืม นี่มันดูอะไรเนี่ยเอาโกโกก็โก อุ้ยอะไรอ่ะ โอ้ นี่มันมี monster แบบ เป็น อู้ น่ากลัวแฮะ อยากสู้เลยอ่ะ เห็นแล้วอยากสู้อ่ะ คือตอนนี้เก่งอ่ะ เข้าใจปะ นี่นี่เฮียสามารถกวาดหินมาอย่างเงี้ยนะครับ ได้ในช่วงเวลาที่ กำหนดนะครับ ถ้าใครเคยเล่นเกมหมุนรูน ที โอ เอส นะครับ ก็เกมนี้น่าจะ ง่ายๆเลยอ่ะ เพราะว่าคนนี้จะงงครับ แต่ด้วยความน่ารักของเกมนะครับ เกมนี้ก็อาจจะตอบโจทย์ คนที่ชอบแนวน่ารักมากกว่านะครับ เพราะนั้นจะเป็นแนวแฟนตาซี เรียบร้อยครับ เราได้แล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย คือได้แรงแท้ ว่าแล้วนะครับ เราโอ้ level up ด้วย การที่เราได้ซาลาเมนเดอร์น้อยมา เราก็ควรที่จะทำอะไรกับมันได้ ใช่ไหมจ๊ะน้องโรส โอ้แม่แม่แม่ โอ้ อะไรเนี่ย มอร์ทิเมอร์ มันโอ้โหทำเป็นเก่งมึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงทำเป็นเก่งนี่ครับ นี่เราก็สามารถเอา ซาลาเมนเดอร์น้อยของเราเอาเข้าไปเสีย อ๋อต้องเอาออกก่อนครับ นี่ครับเราก็สามารถเลือก monster ของเรานะครับ เข้าไปต่อสู้ได้ แต่เฮียอยากอัปเกรดเออ ตอนนี้มันคงบังคับเราอยู่นะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมึงเจอเซอร์มันล่าเจอสลามันล่า <laughs> จะเจอสลาเมนเดอร์น้อยกูนี่ อัพได้ปะเนี่ย ตัว ดี แอค unlock มัน มี skill ด้วยนะจ๊ะจะบอกให้ นี่ให้อาหารครับ อ๋อ นี่ครับ นี่ ตัวที่เราได้มานะครับ เราก็สามารถให้อาหารเขาได้ จ้า ให้แค่นี้ก็ได้ แล้วไงต่ออ่ะ กินเลย รูด กินเข้าไป แต่ดูเหมือนมันไม่ใช่สลาแมนเดอร์นะเฮียน่าจะเข้าใจผิด ก็ตัวมันดูมันสั้นๆป้อมๆเหมือนสลาแมนเดอร์ โอ้โห มี Attack มี เอส พี นะครับ ไม่ใช่เล่นนะครับ ไอแดกครับ นี่ครับเขาก็จะมีไอตัวเนี้ยครับ เนี่ย ให้เราในการที่เราจะอัปเกรดหรือเราจะทำอะไรเนี่ยเราก็ควรจะเก็บไอตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ คือเป็นตีนแมวนะครับ โอ้โหหน้าตามันกวนโอยมากเลย โกเลยครับ นี่เขาก็จะบอก อ้าว นี่ ว่าเราจะต้องไปสู้กับใครนะครับ ผ่าน map แรกไปเราก็ต้องผ่าน map สอง นี่เราก็ยังอยู่กับ map แรกอยู่นะครับ โอ้โห มันมีงัวมีไก่น้อย โอ้ยมันตัวใหญ่แท้ มันทำไมตัวใหญ่มีขี้โกงเราปะเนี่ย มึง มึง นี่ เอา ไปกิน โอ้ยหมูครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเรานะครับ นี่แตกแบบนี้ได้นะครับ แผงหนึ่ง นี่ยาวๆเนี่ย มันก็จะยิงหมูนะครับ ลองดูดิ นั่นไงครับ ลมหมุน หมูเลย มึงเจอไฟหมู มึงสแลมเดอร์กู เอ้ยเอ้ยเอ้ย ยิงมัน จงไปตายด้วยไฟของสแลมเดอร์ซะ เก่งอ่ะ นั่นไงล่ะ ได้สี่สิบ stone ครับ เจ้ามอร์ทิเมอร์ เป็นยังไงล่ะ โอ้ย ไฟ rare monster อ๋อ เราก็ต้องหา rare monster ต่อไปนะครับ นี่ ซึ่งเป็นถ้ำด้วยนะครับ โต ใน store มีอะไรบ้าง โอ้โห ultimate น่าจะเป็นสัตว์ในตำนานนะครับ พวกมังกร นกแก้ว นกขุนทองนะครับ ว่าแล้วปี ปีได้ตกกากแน่นอน กระตะปุ๋ง มา เอาเทพมา ขอละ โอ้ย <coughs> ตื่นเต้นด้วย ตื่นเต้นด้วย ออซัม โอ้โห ไก่น้อย ได้อีกดอกไหมอ่ะ ขออีกดอกได้ไหมอ่ะ ไม่ได้เหรอ เอาต้าแล มันไม่ให้เลย โอ้โห อีเวนต์แกป อีเวนต์แกป แคชช็อป แคชช็อปนี้เราไม่ดูครับ เราเป็นสายเล่นฟรี วิล อ่ะ ไม่ออก ต้องกดตามมันจริงๆ เวลาเริ่มเล่นเกมแรกๆนะครับ ก็ต้อง มันให้ทำอะไรก็ต้องทำตามมันครับ โอ้ยรอเวลาด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเอ้ยสักใช้ใช้ก็ใช้นะครับ รอเวลาถึงห้าสิบนาทีด้วยกันนะครับ โอ้โห หรือจะ hurry นะครับ ซึ่งเราจะต้องใช้เงินเนี่ย ต้องเท่าไหร่เนี่ยสิบ แต่เรา เราต้องการให้น้องไข่ตื่นมา ตื่นมา ตื่นยังอ่ะ <laughs> รู้สึกจะไม่ตื่นนะครับ เรามีโกอยู่สองนะครับ ทำไมอ่ะ อ๋อ ใช้โกสิบ เสียใจ ไม่เอาก็ได้วะ โอเค เขาทำ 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 พอแค่นี้เราก็เก่งแล้วครับ โอ้โห นี่ dungeon เลยทีเดียว นี่ dungeon เลย เอาหมูไป นี่ ลมหมู โอ้โห อย่า ไม่ได้กิน เฮียเทพมาก่อนนะเว้ย โอ้ย โอ้ย พาดโชว์เลยอะ อย่านะครับ ที โอ เอส นี้ไม่เป็นสองรองใครนะครับ นี่ เอ้ย นี่ถ้าใช้นิ้วนี่ คลีนกว่านี้นะครับ อ่า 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 โอ้ นี่ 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 โอ้โอ้ย ขอโทษนะ มันรุนแรงไปนิดนึง หมีเป็นเวฟนะครับ เข้าไปในถ้ำแล้ว โอ้ย หมี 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 อืม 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 มีฮิวด้วย โอ้โห นี่ skill เข้ามาครับ skill เข้ามา จริงๆ ปกติเนี่ย ถ้าเกิดมันถึงเวลาเนี่ย auto cast นะครับ น่าจะเป็นการใช้ skill แบบ auto นะครับ ขอโทษด้วยที่รุนแรง โอ้ย โอ้ยยิงสะใจ ที โอ เอส นี่เขายิงปิ้วๆเองนะครับ อันนี้นี่ โอ้ยยิงแรงกว่าเยอะอะ มันให้อารมณ์ที่โหดกว่าเดิม เยอะ แต่ monster มันไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เอาน่ารักเข้าว่าครับ ใครชอบก็โหลดไปเล่นกันดูครับ Battle Camp ชนะยัง เจอจิ้งเหลนไฟอยู่ในถ้ำแล้วเรียบร้อยข้ากำจัดเจ้าเรียบร้อยแล้ว อยากตีตัวเนี้ย ตัวใหญ่ๆเนี้ย ได้ไหมอ่ะ อืม คือเฟี้ยวอ่ะ อยากตีตัวเนี้ย เราสู้ได้ไหมอ่ะ อ่ะ เพิ่มเพื่อน เพิ่มเพื่อนมันทำไม จะสู้กับมันนะ ไม่ได้ด้วยสงสัยน่าจะเก่งเกินนะ นะครับ ในด่านก็จะมีนะครับ ที่เป็นตาม quest ก็คือที่ขึ้นว่า goal นะครับ ส่วนตัว monster นะครับ นี่ที่อยู่เนี่ยเราอยากได้ตัวไหนนะครับ เราก็เข้าไปตีมันนะครับ เราก็น่าจะได้ มา ตะลุยไปเรื่อยๆครับ นี่ map เรายิ่งใหญ่มากนะครับ และยังน่าจะมี map ต่อไป โอ้โห ขึ้นไปตรงชั้นฟ้าชั้นสวรรค์กันเลยทีเดียว สำหรับคลิปนี้ครับ เกม Battle Camp นะครับ สนุกใครที่ชอบหมุนรูนนะครับ แล้วก็ monster ที่น่ารักสไตล์แบบเรียบๆแนวฝรั่งนิดนึงนะครับ ก็ไปหาลองโหลดมาเล่นกันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้เฮียก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันคลิปหน้ากับเกมหน้านะครับ ถูกใจก็กด Subscribe ตามติดตามกันด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย